ออจิตใจก่อนก็จิตใจก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งค่ะดีขึ้นค่ะตอานี้ด้วยอะไรครับพี่ไอซ์คะการการการที่มันดีขึ้นได้ด้วยการ<ห><ว>ที่มันดีขึ้นก็น่าจะเป็นกําลังใจจากหลายๆฝ่ายค่ะหลายๆฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็แฟนคลับค่ะ,คะก็ทําให้ไอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบใจฟูขึ้นเยอะค่ะคป,รปรึกษาแพทย์ไหมก็ก็ปรึกษาแพทย์ค่ะก็ไปหาคุณหมอ ตอนนี้ยังคงตอนนี้ยังคงอยู่ในการดูแลของแพทย์ในคาเบียนใช่ค่ะก็ก็ยังดูแลกันเขาเขาเขาทำอะไรกับพี่ไอซ์บ้างก็ไม่จริงๆไม่มีไม่มีอะไรมากค่ะก็ follow up เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพภายในอะไรเรื่องเรื่องเรื่องการพักผ่อนเรื่องการทานอาหารอะไรแบบนี้ค่ะเรื่องความเครียดที่ที่เราสะสมมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีผลกับร่างกายแต่ว่าเขาเน้นเรื่องการพักผ่อนไหมคะใช่ค่ะต้องต้องมากขนาดไหนครพี่ คือจริงๆไอซ์เป็นคนที่เวลาเครียดเยอะๆแล้วจะนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับแล้วเราก็จะทานไม่ได้มันจะจะผิดเวลาไปหมดใช่ค่ะแล้วก็มันทําให้เราแบบมันทําให้เราไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงเนาะแล้วมันก็วูบได้อะไร,รอ,ไรอย,าย่างเงี้ยอ๋อส่งผลแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าโดยตรงเลยเรื่องความเครียดเนาะคือมันเป็นเรื่องที่ มันคุมไม่ได้อยู่แล้วสําหรับคนที่เป็นโรคนี้เองจะจะรู้ดีว่าเราไม่สามารถเหมือนกับว่าควบคุมอารมณ์หรือความเครียดในตอนนั้นที่เรากําลังเจอปัญหาได้มันอาจจะทําให้เรานอนไม่หลับหรือว่าทานอาหารไม่ได้อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ่างที่ผ่น<ม>านไปคยกว่าถึงขั้นที่กับขั้นของโรคของมันคิดว่านะคะถึงกับรู้ไปเนี่ยไอคิดว่าวิกฤตแล้วแหละเพราะว่า คือมันอาจจะเจอปัญหาแบบจากหลายๆด้านด้วยแล้วก็พอเราเครียดม,มากแล้วก็กลายเป็นเราไม่ได้ทานไม่ได้นอนแล้วนอนนอนก็แบบนอนเหมือนกับว่านอนไม่ได้หลับสนิทอะไรแบบนี้จริงมนอนไม่หลับพี่นอนไม่หลับกี่วันนอนไม่หลับกี่วันคือมันนับเป็นวันไม่ได้ค่ะพี่แต่ว่ามันจะ,สะสใช่มันจะสะสมมันจะเหมือนกับว่าสมมติว่าวันนี้ไอ้นอนอาจจะแบบไปหลับเกือบเกือบเช้าอะไร มันจะรู้สึกตัวง่ายค่ะพี่คือเหมือนกับว่าเราจะบางทีเราหลับไปแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้หลับลึกหลับแบบเหมือนหลับกลางๆคอมรู้สึกตัวตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยใช่ลยบางทีใช่ช่เหมือนมีเหมือนมีแบบเราคิดเราคิดหลายๆเรื่องอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีนก็วุ่ไปได้จริงๆวันนั้นวันนั้นเป็นยังไงบ้างครวันที่แบบว่ามันมันไปตอนนั้นคือวันนั้นนะคะคือจริงๆเราไอ้ก็ ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแต่ว่าพอดีว่ามันมีเรื่องเข้ามาเยอะมากเรื่องต่างๆเข้ามาเยอะมากแล้วก็เครียดเครียดแล้วก็คือมันก่อนหน้านี้มันเป็นการสะสมด้วยแหละค่ะมันเป็นการสะสมมาเป็นเวลานานหลายๆแบบหลายอาทิตย์แล้วก็พอมันไม่ได้สารอาหารแล้วก็ไม่ได้นอนเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าลูกไปในวันที่ตื่นที่โรงพยาบาลตอนนั้นคิดอะไรอยู่บ้างตอนแรกก็งงๆค่ะงงๆอยู่เพราะว่า เหมือนกับว่าเราก็เพิ่งจะรู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเอ้ยเราเราเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าเราแบบเราเราอาจจะเพียร์เพียรมากเกินไปแล้วก็บวกกับการที่ไอเป็นความดันต่ำด้วยในย่างข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้มันหลายคนเข้าใจว่าแบบมีการกินยาอะไรเงี้ยเพื่อแบบช่วยตัวตายอะไรเงี้ยอ๋อไม่ถึงกันขนาดที่ไม่ไม่ใช่ขนาดที่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่ว่าคือเป็นเป็นความเครียดมากกว่าส่วนยาเนี่ยไอทานอยู่แล้วแต่ในที่นี้สักแบบนึง เขาส่วนใหญ่จะเป็น,ปรปนโรคเศร้าคนเดียวจะคิดแบบตัดแว็บต,ตัว <Web kit. S 2> เองมีมีไหมตัวเราแวบคิดแวบคิดเหรอคะมันก็มีแวบแวบบ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นอย่างอย่างอย่างที่คุณแม่เคยบอกว่าด้วยความที่เป็นศาสน,นาเฟรชด้วยการ <ชะ S 1> ที่ทำอะไราแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไมไมถูกต้องะะ<ช>อาจมน,นี้ตอนนี้ไอซ์ฟองอย่งนี้ไงบ้างก็ก็ถูกถูกอย่างที่คุณแม่บอกก็คือความจชิงใจ ใช่ใช่ค่ะใช่ไอ้ก็ยังเป็นท,ทีมสวยเหมือนเดิมค <laughs> ่ะเหมือนเหมือนหลายคนก็เป็นห่วงกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับไอ้บ้างเราได้แบบรับกำลังใจกันเลยมั้ยโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าคือต้องขอบคุณจริงๆสําหรับหลายๆคนที่ที่เข้ามาให้กําลังใจไอ้เยอะมากๆแล้วก็ก็ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบกําลังใจที่ดีสําหรับไอ้มากเลยคือแบบไอ้อ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วไอ้ก็ ไอ้ก็แบบคือดีใจที่คนที่คนให้ให้กำลังใจไอแล้วก็เข้าใจว่าโอเคเราแบบเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะที่ผ่านมาหรืว่าเป็นช่วงที่ดา,าวสุดในชีวิตเลยคะดับตังไอ้เองดาวสุดเลยไหมหรอดิ่งเลยแหละคะ่ะ <laughs> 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 ดิ่งที่สุดแล้วค,ะค่ะตอนนี้ใช่ใช่ชใช่ค่ะภายในวันเดียวห <laughs> วัน ล้วอยากตอนนี้ตอนนี้กลับไป,ปนค่ะกลับมาแล้วค่ะเริ่มกลับมาแล้วใช่ค่ะ<ม>ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่แบบว่าที่ให้กําลังใจแล้วก็หลายๆคนที่เข้าใจอย่างที่ผ่านมาตอนที่เราพิจิตหนักแบบมีการยึดยิยืย่นจับใครเข้ามาช่วยเหลือเราบ้างไหมครับก็เพื่อนๆจริงๆคนแรกที่ไปถึงโรงพยาบาล<ม>ที่เจอวันแรกก็คือน้ำชาชายน้ำชาก็เป็นคนแรกที่ที่จับมือไอ้วันแรกเลยปัญหาส่วนใหญ่คือเรื่องเงินไม่ทันที่ไอ หลักๆแล้วเหรอคะจริงๆไอ้เครียดเรื่องอตั้งแต่ข่าวแล้วเนาะตั้งแต่มีข่าวมาแล้วแล้วก็มีคดีความซึ่งมันไม่ได้เป็นคดีความอะไรเลยค่ะซึ่งมันจบไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เครียดมาเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องงานอีกเรื่องเรื่องงานแล้วก็มีปัญหาเรื่องอคุณแม่ไม่สบายด้วยนั้นก็เลยแบบบวกกันเข้ามาอีกเลยนะ้ยค่ะ ใใช้เงินเก็บค่ะช่วงที่คุณพ่อคุณพ่อผ่าตัดใช่ไหมคะก็คือเป็นช่วงที่ไอต้องใช้เงินของไอรักษาคุณพ่อใช่ใช่ทั้งหมด,มดเลยแตกว่าเงินเราอาจจะไม่ไม่ได้คล่องเหมือนสมัยก่อนใช่ใช่ค่ะก็ไม่ได้คล่องขนานั้นแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือพยายามที่จะแบบทำตัวเองให้แข็งแรงค่ะมาทํางานได้จริงๆตอนที่มันเงินเงินมันร้อยหลอดลงไปอะคะ่ะเ,เราบอกหาวิธีไหมคะว่ามันจะพอจะมีทียังไงบ้างไอมันแบบเออพอจะมีคนท้าให้มีเงินเข้ามาบ้าง จริงๆก็หานะคะหลายวิธีแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าคือณตอนนั้นปัญหามันเยอะมากแล้วก็ไม่กล้าปรึกษาใครไม่กล้าปรึกษาคุณแม่เพราะคุณแม่ก็ไม่สบายคุณพ่อก็ไม่สบายแล้วเราก็เลยแบบไม่รู้จะปรึกษาใครดีมันก็เลยกลายเป็นแบบเราเครียดเองอะไรที่ไอซ์ได้อธิบายหรือว่าเล่าให้ใครฟังมันมีคนที่แบบคอยรับฟังเรื่องต่างๆกีบไอซ์บ้างไหมคคือไอซ์เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะเป็นคนที่พูดน้อยคือถ้าแบบว่าเราไม่สุดจริงๆเราไม่ไหวจริงก็คือเราจะแบบไม่พูดเลย ใช่จะเป็นคนแบบนี้ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าแบบเราไม่ค่อยอยากจะเอาปัญหาของเราไปให้ใครแบบไปปรึกษาใครเพราะว่ากลัวว่าเขาจะเครียดกับเราเหมือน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 ตัวเองเวลาแบบมีเพื่อนที่เขามีปัญหาเครียดอะไรเงี้ยเขามาปรึกษาไอไอรู้สึกว่าแบบไอเครียดไอเครียดไปกับเขาด้วยไอยก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันไม่ไหวฉันค่อยแบบล้มพับไปเลยละกันแต่ถ้าตอนเนี้ยฉันไหวอยู่ฉันจะไม่ ม่่งที่ผ่านช่วงที่ผ่านมามีคนที่แบบเสนอไหมคะว่าถ้าเกิดมีอะไรเล่าให้ฟังได้นะมีนะคะมีค่ะมีค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นปัญหาของเราเราอยากจะแก้ปัญหาให้ได้ด้วยตัวเองก่อนเราก็เลยแบบยังไม่อยากแบบไปปรึกษาใครยางเห็นช่วงที่มันแย่ไปหมเลยมันเหลือเงินเดนบัญชีเท่าไหร่ไหมพี่พอมั้ยคไม่ไม่กล้านับเลยพี่ไม่กล้านับเลยค่ะ ใช่มันก็เครียดอยู่แล้วเนาะเวลาคนนี้บอกว่าเงินเก็บเราเะนาะเราแต่ไอ้ไอ้รู้สึกไว้ไเฉียสะลับเงินก้อนนี้ได้มันไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่าไอ้ต้องก็ไปรักษาคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมันต่อให้ไอ้ไม่มีเงินเลยเหลือสักบาทหนึ่งมันก็ไม่เป็นไรถ้าใช้จ,จ่ายมาถูกใจเอาไปในครั้งเป็นก้อนๆเลยหรือว่ามันจะค่อยเ,เ,เป็นก้อนค่ะเป็นก้อนใช่คือหายแล้วมันหายหมดอย่างนี้เด้หรอใช่ก็วุบไปเลยก็มีค่ะ ไม่ค่ะหลักล้านหลักล้านประมาณครั้งละแบบ3ล้านอะไรอย่างเงี้ยห้าล้านอะไรอย่างเงี้ยเอาเขาดิบๆนะนั้นทุกวันเนี่ยไอ้ยังแบบต้องมีภาระค่าใช้จ่ายปั่นปนกินอะไรบ้างตอนนี้ที่มีภาระค่าใช้จ่ายแล้วคะจริงๆจะเป็นค่ารักษาพยาบาลเนี่ยคนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ค่ายาค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ตัวไอ้เองด้วยค่ะคือไอ้เป็นคนที่ เป็นเสาหลักของบ้านนะไอ้ก็แบบทํางานแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยาให้เขาทํางานแล้วเพราะว่าเขาอยู่เยอะแล้วแล้วก็อยากให้เขาไม่สบายด้วยแล้วก็เลยไอ้ก็เต็มที่ทำกับ,รบพร้อมค่ะ<ม>ใครมีงานก็จ้างไอ้ได้ละคะพร้อมมากเลยค่ะจริงๆกับงานในวงการบันเทิงเองอะคะ่ะก่อนหน้านี้เองมาทําให้เราคิดหะครับว่าเอยหรือว่ามันจะต้องไม่ใช่ทางของเราอีกแล้วหรือ,อยังไงมันพออยูย่แวอืม คือถ้าเข้ามาในจุดนี้แล้วอ่ะคือไอรู้สึกว่ามันต้องมีบ้างอยู่แล้วค่ะเรื่องอะไรที่กระทบกระทั่งความรู้สึกเราสภาพจิตใจเราหรือว่าบัทอนอะไรเราแต่ว่าเราก็พยายามที่จะมองหากําลังใจจากคนที่เรารักมากกว่าทุกวันนี้ยังคิดไหมเพราะว่ามันยังมีคนที่ไม่เชื่อกับกับกับต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาอยู่มีอยู่แล้วค่ะมีอยู่แล้วคนที่เชื่อและไม่เชื่อแต่ว่าอันนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอรู้สึกว่าเราได้ชี้แจงทุกอย่างอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้ว ก็เราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไอ้โฟกัสไปในเรื่องที่แบบเราตั้งใจจะทําต่อไปดีกว่าไอ้จะลองแบบโซเชียลนี้ของแม่แบบไม่เล่นไม่เล่นโซเชียลสักอันนึงไอ้ก็เคยทำนะที่ไอ้เคยทำไม่เคยทำช่วงที่ไอ้เครียดมากๆช่วงที่มีข่าวเยอะๆไอ้ก็พยายามที่จะแบบว่าไม่อ่านไม่ดูอะไรทั้งสิ้นเลยก็มีก็เดียวขึ้นนี้ขึ้นค่ะอะไรทําเองหรือว่าแพทย์หรือว่าคนกข้างเป็นคนแบบห้ามเหรอทุกคนค่ะทุกคนคุณแม่เพื่อน แฟนคลับหรือว่าคุณหมอก็บอกว่าแบบไม่ต้องอหยุดอันนี้ไปก่อนเลยเราพักใจไปก่อนเลยไปต่างประเทศไหมหรือว่าแบบเสนอให้แบบไปต่างจังหวัดไปนู้นไปนี่ให้ไปพักผ่อนอะไรแบบนี้คะแ,แ,แต่ด้วยอะไรคะัทำให้เรารสึกว่ามันจำแต่งต้องติดตามนะคือมันทิ้งไม่ได้เพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่แบบเราก็เราก็ทำงานตรงนี้อยู่ดีะนะมันก็เลยแบบมันก็เลยเลี่ยงการที่จะแบบเสพสื่อหรือทำอะไรในโซเชียลมีเดียไม่ได้อะ ตอนนี้ความสุขของพี่ไอซคืออะไรคะความสุขของไอซ์คือการทํางาน,นะค่ะตอนนี้ก <laughs> <ๆ>็ <laughs> <laughs> อยากเอามาทํางาน,นะค่ะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันทําให้เราแบบได้อย่างน้อยเราได้แอคทีฟได้ทํานู่นทานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ขอเรียนตหน่อที่เราไปออกรายการคำว่านางฟ้าตกสว่างที่บางคนยังไม่ค่อยเข้าใจบางคนก็ตีความไปเลยเอ,เอะไรเหรอนางฟ้าตกสว่างซึ่งบางคนก็แบบบอกว่าจริงๆริ โอ้มีอยู่แล้วอยู่แล้วมีคนที่ลำบากกว่าอยู่แล้วอะใครไปเอาคํานี้มาหรอคะ <laughs> หนูพูดหรอหรอ,อ๋อคุณแม่พูดคุณแม่อาจจะพูดไปแบบไปในเชิงเปรียบเลยมากกว่าแต่หนูไม่หนูไม่ถึงขั้นนางฟ้าหรอกคะ่ะหนูก็ธรรมดาคนธรรมดานี่แหละแล้วก็หนูก็รู้ว่าคนที่ลําบากกว่าหนูก็มีเยอะมากๆซึ่งหนูก็ขอให้กําลังใจด้วยเพราะว่าหนูเชื่อว่า คนเราเมื่อถึงจุดที่ลำบากที่สุดก็จะมันจะมีเรื่องที่ดีๆเข้ามาเสมอก็อยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเองก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ